โอ้ สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อ กะบ่เช้าแหละ มีข่อยนี่แหละตื่นสวยกว่าหมู่ มันสิ 8 โมง อุ้ย จนสิ 8 โมง จนสิ 9 โมงแล้ว ฮัลโหล เจ๊ดำไปไสล่ะ โอ้ย เจ็บกล้าม เจ็บกล้าม <coughs> ผัวอยู่เฮือนก้มหน้าโกโซ เมียไฮโซเลาะเที่ยวกรุงเทพ เออ
สบายดีพี่น้อง
อีหลีเด้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
โพดอีหลีได๋ ไก่น้อย
สวัสดีลูก สวัสดี
ถามมาดู มันบ่ได้ลำบ่คืนนี้
บ่ได้ลำบ่เมื่อคืนนี้
สบายดีพี่น้อง บ่ได้ลำบ่ บ่พูดไหม
ฮะ
คืนก่อนน่ะ เพราะว่าลุกมาเฮ้ย
ฮะ
แม่ป้า แม่ป้า
<laughs> แม่ป้า
ใหญ่ขึ้นไปเอามันแห้งไห้เฮ้ย
ป่นหยังนะสู
ยังป่นกบเฮ้ย
โอ้ อีเอื้อยก็ต้มกบสิป่น จักสิพาป่นหยังวะ สิกินแกงขี้เหล็กก่อน เฮ้ย ไผคือมาโฮงเฮียนสวยแท้ มึงดูเด้อ จนสิ 9 โมงแล้ว โอ้ย แม่ป้า แม่ป้าบ่
แม่ป้า แม่ป้า
อันแผ่เงินสิสังฆทานมื้ออื่นนั่นบ่เฮ้ย โอ้ย ก็ได้ว่าอีหยัง
ต้นสามัคคีนั่นนะ แผ่ก็ต้นสามัคคี
สิได้จักแสนแน่เนาะบ้านเฮา
จ้า เทื่อละ 10 พัน 10 พัน
แกงหยังเฮ้ย
ฮะ
แกงเครื่องในงัว
ต้มเครื่องในงัว อันนั้นน่ะต้มอาหาร ต้มกระดูกมันไว้ให้หมา คนกินแล้วก็ยังบ่ได้แล้วหมาเด้อเฮ้ย
อ้าว บ่ได้หดหมากโมบ่มื้อนี้นะ จักมื้อ สามมื้อบ่ หือ โอ้ย มันสิลมหยังเด้เฮ้ย มันสิฮ้อนหั่นแหละเฮ้ย <coughs> หยังเกาะ หมากโมกูดอีกแล้ว อ้าว กะผัวอยู่เฮือนนั่งก้มหน้าโกโซ ก็ยังว่าเมียไฮโซเลาะเที่ยวกรุงเทพ สะแตกแต่ของหรูๆ แดกมันลงไป
โอ้ย กลับมาเฮือนเด้อเฮ้ย
กลับมาเฮือนบ่มีแนวสิแดก <laughs> ไก่น้อย อีแคทไปไสไก่น้อย
พูดเลย
ฮะ
พูดเลย
เนาะ แคทไปไส แม่ไปไส
บอกได้ไหม
ฮะ แม่ปา แม่ปาบ่
แม่ปลา แม่ปลา
โอ้ย สมมันแน่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
มันเป็นอะไรบ่ ผักเขานะบ่ ข้าวโพดเขาเป็นอะไรบ่ งามบ่ บ่อยากเชื่อ มันงามคือของข่อยอยู่ นั่น <laughs> ก็คือสิว่ามันงาม เฮ้ย ผักนี่บ่ได้หื้นบ่ ซีดมันเฮ็ดหยังเกาะ ซีดมันเฮ็ดหยัง โอ้ย ขึ้นฮอดผักกาดบ่เดี๋ยวนี้บ่ <coughs> โอ้ย อันนี้บ่ข้าวโพดงาม จะแม่นเว้าบ่อายปากคักเนาะ หมากแตงเฮาว่าเฮาสิมาเอาไปปลูก มันยังบ่ได้ลกออกอยู่ แน่ ผักหอมป้อมมันคืองามแท้ซะ มันคือออกวะ ผักหอมป้อมมันวะ ของเฮาคือบ่เห็นออกเด้ โอ้ย ผักบัวอีตวน มันหากะขึ้นผักบัว บ่เข้าไปได้ เขาปล่อยไฟอยู่ เด้ข้าวโพดซุเพิ่น เดี๋ยวมื้อหน้าก็จะสิไปเลาะเบิ่ง เออ มะเขือขื่นมีอยู่เนาะ ผักบั่วมันกะหากำลังงามเฮ้ย เอ้า อีต่วนยังบ่ทันมาบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
เฮ้ย ก็มันสิหากะงามเนาะ ก็หากะได้ขี้หมูมาจ้ะ
เออ ใส่ขี้หมูบ่ ไผมานะ
โทรศัพท์โตเด้อซะ เบิ่ง ลองหาเรื่องไปเลย
ใส่มา ไก่น้อย ปะ ไปหาแม่ปะ ปะ ไป ไปหาแม่ปะ ไป มันมาแล้วนะ
ไปหาอีแคทไปบ่
ไป อย่ามาคือทำท่าคิดฮอดมัน ไปอยู่นำกันละลาบกันจะว่า
กินกัน
กินหัวกัน
ติง ติง ติงมา ติงมา โอ้ จะแม่นมึงฮ้องคักเนาะ ย่าว่า กันเห็นปู่กะ ซิน ซิน โบ้ซินมา
<laughs> ป๊าด แต่เมื่อคืนนี้เอื้อยฉีดยาแฮงอีหลี ขนาดบ่ได้อยู่ใกล้ยังแสบดัง โอ้ย ยาฆ่ามดฆ่าแมง ฆ่ามันตายเบิดสวน อย่าให้มันได้ผุดได้เกิด บ่ เอาลงไปอันตะบิดนะ ลงไปหน่อยหนึ่งว่า 30 ซีซี ลงไปเพิ่มอีก จักสิเท่าใดโลดบาดนี้
คือตัวอย่างนั้นรับสิตายพุ้น แต่ <laughs> แต่บุ้งตาย
ตัวเองมันสิตายซะบ่สู
บ่แล้ว เอ้า พาตัวบ่มา เครื่องปลูกตัวบ่สิตายนำจ้ะ
มันบ่ตายเลย มันบ่ได้กินเฮ้ย
แนวมันเด้
เออ
ข่อยสิฉีดยามมื้อเช้าก่อน
เป็นหยัง
ฉีดมันยามมื้อเช้ามันสิตาย ยามคืนข่อยสิฉีดยามคืนน่ะ เยื่อหมากโมข่อยจะมัน จะใบมันด่าง ข่อยใส่ฮอร์โมนเลย
จะแม่นเงียบคักปานหยังบ่สู แตกไปคนละทีป
คนเงียบบ่
แตกไปคนละทีป ทะลุภูผายไป
คันบ่ไปกะ มึงรู้เว้ย เงินนมมันยังอยู่แก๊สเดียวเดี๋ยวนี้
ผู้ใหญ่ใจดีเอ้ย ซื้อนมให้ไก่น้อยแน่ นมอยู่ฮ้านข้อย บ่แพงดอก 380 แก๊สหนึ่ง
แว่เจ้าน่ะ
ในไส
ไปจังข่าวบ่ได้ ใช่ไผน่ะ
อ้าว อ๋อ
ช่องเถื่อจำเถื่อเลย
มันก็โพดกำลังกัดคักขนาด
โอ้ย จะเป็นสะ
จำดินไหน
ของสิเอาอันยับลงก็บ่ยับ
มันอันเลาะ มันก้มแป๊บ สละตาย
เอายับลง เอายับลง สายไฟนั่น บอกว่าอย่ากั้นแต่งัวเด้อ กั้นแบ้นำ ไปเอาขึ้นบักสูงๆ หนึ่ง อันนั้นมันบ่หมุนเฮ้ย มันหมุนแต่อันนั้นตะบิด แต่ก็อย่าเผลอ คันเผลอแล้วก็เข้ามื้อนั้น เห็นบ่ เครือมันเองน่ะเบิด จนเหียนอีหยังนี่มากินอีเอื้อย สงสัยแบ้มื้อนั้นซั่น หากงัวก็แค่แต่มันบ่ทันดื้อ งัวก็มีแต่งัวตัวเองหั้นละมาเวียน มันหากบ่ได้อัน ไปหมุนไปหยังดอก
เจ้าก็เสียบไฟข้างนอก อ้อมนอกข้างนอกนั่นน่ะ
ยังบ่ทันว่าดอกไฟนะ เบิ่งไปก่อนมันสิเป็นแนวใด ไผมาวะ ก็ให้เอื้อยให้เฮ็ดให้นะแม่ พะนางโจโคหยังก็บ่